สวัสดีค่ะ หนูฮาชิ TDH48 นะคะ วันนี้หนูก็จะเอิ่มมาร้องเพลง สามร้อยหกสิบห้า วันกับเครื่องบินกระดาษค่ะ ไปฟังกันเลย สดสวยเห็นแสงเรืองรองจากท้องนภา เมื่อมองฟ้ายามอรุณที่ดูว่างเปล่า ถ้าจะขออยากจะขอให้วันนี้ของเราได้มีแต่รอยยิ้มที่งดงาม บางครั้งท้องฟ้าก็มีหยาดฝนโปรยปลาย และตอนนี้คงจะมีแค่เพียงน้ำตา สิ่งที่หวังในวันนี้ไม่เป็นดังหวังตั้งใจ พรุ่งนี้ต้องลองเริ่มใหม่สักครา ความใฝ่ฝันที่มีในใจตลอด คือมีตัวฉันที่ทำตามฝันนั้นเรื่อยมา ได้ทำตามสิ่งที่รัก ได้ทำตามปรารถนาเอื้อมมือขวาเป็นดังที่ใจต้องการ อธิษฐานบนทางที่แสนยาวไกล คือชีวิตที่ลอยไป เป็นเหมือนเครื่องบินกระดาษ ตามแรงลมจะพาพัดปล่อยใจลอยลงในนภา แค่เพียงเราก้าวเดินออกไป บินไปไกลแค่ไหนเพียงใดก็ไม่สำคัญ ว่าการที่ได้บอยบิน ไปถึงยังไงและที่ไหนมา ปล่อยใจไป ปล่อยใจฝัน ปล่อยใจลอยลงในนภาหมุนไปในเวลาทุกช่วงที่มี สามรากุลาโกจูโกนิชิ